สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทางช่อง Thong Station นะครับ วันนี้ก็จะมาบอกการตั้งค่า ไทม์เมอร์แบบนาฬิกานะครับ เป็นแบบ 24 ชั่วโมงนะครับ โดยมีสเกลเล็กๆ สเกลละ 15 นาทีนะครับ เป็นของ PANASONIC นะครับ รุ่น TB178N นะครับ ก่อนจะปิดเปิดเราควรจะสังเกตตัว กิฟสีส้มกับสีขาวนะครับ สีส้มคือการ เปิดไฟนะครับจำง่ายๆสีขาวคือปิดไฟนะครับ แล้วก็ดูสถานะของตัว on off ตัว เดือยเล็กๆนะครับ ขวามือบนนะครับ ตัวนี้นะครับจะมี เดือยเล็กๆนะครับ จะหมุนไปทางไหน ก็จะแสดงสถานะนั้นนะครับ off กับ on ก็มาดูการเสียบนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู โดยที่ว่า อันนี้จะเป็นสีขาวนะครับ ก็คือ off คือการปิดไฟนั่นเอง คือเราจะให้ ปิดช่วงเวลาไหนเราก็ตั้งค่าได้เลย แล้วก็จะเสียบเข้าไป เวลานั้นนะครับ อันนี้ผมจะตั้ง ปิดไฟตอน 6 โมงเช้านะครับ อันนี้เป็นสเกล 24 ชั่วโมงนะครับ ตามเวลาเลย 6 ก็คือ 6 โมงเช้านะครับ ก็เสียบเข้าไป ส่วนเวลาเปิดไฟนะครับ อันนี้เป็น timer เปิดปิดไฟหน้าบ้านนะครับ ก็เป็นสีส้มนะครับ คือ on คือการเปิดนะครับ เราจะใช้เดือยเล็กอีกฝั่งที่ไม่มีเงี้ยงนะครับ เสียบเข้าไป ตรง 18 ก็คือ 18 นาฬิกานะครับ คือ 6 โมงเย็นนั่นเอง จะให้ไฟเปิดนะครับ แล้วก็สังเกตเดือยเล็กๆด้วย อย่าลืมนะครับ ถ้าเราจะให้เปิดเดือยเล็กจะต้องปิดไว้นะครับ ตามคลิปเลยนะครับ แล้วก็หมุนตามเข็มนาฬิกาตั้งค่า ครับ เมื่อถึงเวลาที่มันทำงานกำหนดเวลามันจะเดินปกติ หลอดไฟที่เราตั้งค่าไว้มันก็จะติดปกตินะครับ ครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ในการเอาไปใช้งานของพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับ ก็ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ หากมีปัญหาใดคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวจะกลับมาตอบให้ครับ สวัสดีครับ